ชินพูดอีกเหรอ
ย่างเท่าใดจะได้นับตังค์ถูก
อ่าโอวัลตินปั่นภูเขาไฟหวานหวาน
เอาไป
สามสิบห้าบาท ต้องคิดด้วยต้องคิดนานด้วยแพงกว่าลูกค้าไม่กิน ทุกวันนี้ขายของต้องระวังลูกค้าไม่กินนะไม่ใช่ระวังว่าของจะได้กำไรไหม อุ้ยเศรษฐกิจดีจ้ะ กินปั่นหวานหวานตายแล้วหวานพอไหมเนี่ย เห็นไหมนี่ยังไม่ใส่น้ำตาล เออ ลูกค้ากินหวานค่ะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ลูกค้าที่กินหวานนี่คือเป็นเบาหวานด้วย
ห้าบาท
ใช่ไหมใช่ไหมกินไหม
ใช่
ตัวใครตัวมันนะโบถ้าแม่แกเป็นอะไรมานี่แกจะโยนความผิดมาให้โอวัลตินแล้วไง
เอา ปั่นคน
มีไม่มีมีหมดสั่งเซเว่นไปมันยังไม่มาเลยตั้งแต่แปดโมง มันไม่มีคนมาส่งไงไม่รู้ตั้งแต่แปดโมงนะโบพี่สั่งไป
ชามะนาวไม่หวาน
ย่าแป๊บนึง
ไม่มีไม่มี
มีไม่มีนมสดไง
เนาะเท่าไหร่
สามสิบห้าจ้ะเท่ากัน นับอีกแล้ว อันนี้ก็ต่อไปด้วยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ไม่ได้ มดดำก็อย่างหลายต้องใส่ ไปไหนมาเนี่ย โหเนี่ย
ไปส่งลงมา
ได้เยอะไหม
ได้มาสี่สิบโล
โอ้เยอะอยู่นะ อืม
ไปแล้วบ้านรักไม่ได้
มาดูได้
ไปกับบ้านรักไม่ได้ก็ไม่อยู่ มีคนต่อ
ได้จ้ะ จ้ะจ้ะ หาช้อนที่บ้านตักเอาแล้ว ไม่อยาก เหมือนเหมือนอยาก รีดเองหรือเปล่ารีดเองหรือจ้างเขาดิ
ทำกันเอง ถ้าที่เครื่องของเด็กนี่ดูที่ไม่มีเลยความเป็นไทย
ทำกันเองเอกล้าพูดนะ ทำกันเองไม่ใช่พ่อกับแม่ทำ ไม่ใช่
นี่มือช่วยทำให้พ่อกับแม่รีดให้เออหนูนี่มือเล่นอย่างเดียว
ไม่ใช่เรานะคะที่เราพูดเนี่ยไม่ใช่เราค่ะ
แต่รีดเครื่องแบบรีดเอง
ถ้ามือเราไม่เอา มือนี่ทำไม่เป็นเหรอหรือว่าไง
เออไม่ถนัด
อืม อะไรแป้นเลย
สั่งงานเนาะ
สั่งนมหมีกับปีโป้ไป แต่แปดโมงอ่ะยังไม่มาเลย จะใส่ของไปเลยพนักงานไม่มีมันก็ไม่แจ้งยกเลิกออเดอร์ไปเลย
เขาอาจจะเอาเกี่ยวเขาทันไง
โอ้ยไอ้เขาเคยเราต้องใช้อ่ะ ของที่เขาต้องใช้เช้าแต่มึงมาบ่ายพร้อมไอ้พวกคิวบ่ายเนี่ยเขาจะกินกาแฟสั่งกาแฟมึงเช้า มันไม่ถูกต้อง เซเว่นนี้ทำไมแบบนี้นะไอ้คนที่มันส่งประจำไอ้อ้วนๆน่ะที่ส่งเร็วๆน่ะมันหยุดวันนี้ลูกไอ้แต๋วอะ ไอ้นั่นไม่ได้หรอกแป๊บเดียวมา เราก็ไม่ได้ซื้อมาเมื่อวานนี้ไปตลาดก็ไม่ได้เลย ขายว่ะอะไรของมึงนี่สั้น มาแต่เช้าเลย เช้ามามึงไม่คิดอะไรหรอกมึงเอาแต่ตังค์ป้าเลย ไอเหรียญสองบาทก่อนน่าจะใช่ ชาเขียวเนาะโอ้เหรอทำไมเยอะจังเหรียญ ชาเขียวไม่หวาน ชามะนาว ชามะนาวไม่หวาน
เมื่อกี้มาทางนู้นตรงปั๊มฝนตกอย่างแรงเลย แล้วพอมาเอ้า
หาความพอดีไม่ได้จริงๆเลย
เห็นรถจอดรถกันเอ้า
เออ
มาระวังอยู่เลยมาอุตส่าห์โทรบอกนะว่าเดี๋ยวรออยู่ตรงปั๊มแล้วกันเฮ้ยฝนตกแรงมากเอาเลยมาไม่มี
เออ ไม่มีสักเม็ดแต่อากาศเหมือนจะตกอะไรเมื่อคืนมันตกแล้วมั้งสองสามเมตรเลยนะ เมื่อคืนในตลาดมันตกอยู่
ตลาดตลาดจะมี
เมื่อคืนเอาเมื่อคืนที่บ้านพี่น้องสลายอะตก อากาศฟ้าให้จะไม่สบายนะไม่รู้มันสบายเนื้อสบายตัว ชามะนาวอ่า เบื่อหน่อยเนาะขับรถขับคน มอเตอร์ไซค์มีรถยนต์ไหม ใช่มีรถยนต์ยังได้ผลรถยนต์มา ชั่วโมงนี้มีรถยนต์ก็ไม่เป็นแต่อยากขับแล้วตัวเองน้ำมันแพง
โอนแล้วนะ
จ้ะ โอ้ย เออ